Yeah, alright, yeah, yo, yo. เธอน่ะไม่เข้าใจฉันหรอกก็เพราะว่าเธอน่ะไม่เข้าใจฉันเลยฉันยังคงจำทุกคำที่เธอบอกน้ำตามันไหลลงมาใต้ศอก girl เธอจะเป็นยังไงเธอจะเป็นยังไงในวันที่เธอเดินจากไปฉันร้องไห้ฟูมฟายแล้วเธอสบายดีไหมอ่ะเธอนั้นไปกับใครล่ะวันที่ไม่มีฉันเธอเคยคิดถึงฉันบ้างไหมนะฉันไม่เป็นไรฉันเข้าใจในตัวเธอขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เรามาเจอกันเธอฉันไม่เป็นไรฉันแค่ร้องไห้สักพักเดี๋ยวก็หายแค่นี้คงไม่ตายโว้รอยแผลในครั้งนี้คงไม่มีวันเลือนลางหรือความทรงจำที่แสนดีมันไม่เคยจางหายไม่หายไปไหนอยู่ในความทรงจำอยู่ในสำนึกของหัวใจเธอไม่เป็นไรเธอฉันเข้าใจว่าเธอนั้นรักเขาให้ลืมเรื่องของเราเราไปเริ่มต้นใหม่กับเขาเธอฉันเข้าใจเธอดีเพราะฉันมันคนไม่ดีเมื่อมาสมกับเธอเงินทองก็ไม่มีอยู่กับฉันจะลำบากเอาเธอฐานะทางสังคมเราก็ห่างกันเกินไปอายุอานามเราก็ต่างคนละวัยที่ฉันเคยล่วงเกินฉันขอโทษเธอจากใจ Yo alright yeah yo เธอน่ะไม่เข้าใจฉันหรอกก็เพราะว่าเธอน่ะไม่เข้าใจฉันเลยฉันยังคงจำทุกคำที่เธอบอกน้ำตามันไหลลงมาใต้ศอก girl Yo ว้าวแล้วเธอจะรู้ไหมว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนในความรู้สึกดีๆในความรู้สึกที่มีที่ฉันเคยให้เธอไปแต่เธอกลับทิ้งมันก็ไม่รู้ว่าทำไมอาจเป็นเพราะเธอมีใครเธอมีใจให้กับเขาเธอเลยเดินจากฉันไปแล้วจบเรื่องของเราฉันเลยเหลือเพียงแค่เงากับความรู้สึกที่ไม่มีเธอในวันแรกมันโคตรแย่และฉันเองค่อนข้างกลัวกลัวคงทรงจำมาคอยซ้ำมาคอยเติมเพราะมีแต่ภาพเธอในทุกครั้งที่ฉันฝันยังคงฝันถึงวันที่ฉันยังคงมีเธอแต่พอลืมตาตื่นมาวันนี้ไม่มีเธอฉันเลยรู้ว่านั่นมันคือความฝันไม่อาจหันหลังให้อดีตเพราะไม่มีใครลบมันได้ความทรงจำที่ฉันมีจะให้ลบคงไม่ง่ายฉันคงทำไม่ได้ Yeah alright เธอไม่เข้าใจฉันหรอกก็เพราะว่าเธอน่ะไม่เข้าใจฉันเลยฉันยังคงจำทุกคำที่เธอบอกน้ำตามันไหลลงมาใต้ศอก girl เธอไม่เข้าใจฉันหรอกก็เพราะว่าเธอน่ะไม่เข้าใจฉันเลยฉันยังคงจำทุกคำที่เธอบอกน้ำตามันไหลลงมาใต้ศอก girl Yeah alright <laughs> เชี่ยแม่งอารมณ์ไหน เนี่ย Yo.